เจริญธรรมสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะในช่วงบ่ายของบวรศีรษะอโศกในงานวบบและงานเพื่อฟ้าดินในครั้งนี้จะเป็นการเรียนรู้การปลูกกะหล่ำค่ะซึ่งคุณยายที่อายุ แปดสิบเจ็ด ปีนะคะมาสอนเด็กๆนะคะคุณยายบอกให้ให้เรารู้ว่ายายอยากจะถ่ายทอดองค์ความรู้ค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงมาดูเลยค่ะอ่าการถอดนะคะตอนนี้คุณยายจะสาธิตการที่จะเอากะหล่ำออกค่ะ และที่สำคัญในแต่ละกลุ่มก็ต้องมาดูแลนะคะโอเคเดี๋ยวบรรยากาศการปลูกจะเป็นอย่างไรไปดูใกล้ๆคุณยายอีกรอบนึงนะคะ
ไหนล่ะสีส้มของยายออยู่ตรงนี้
บอกไว้แล้วค่ะ เราก็แบ่งเป็นสีนะคะดังนั้นท่านผู้ชมจะเห็นภาพและบรรยากาศนะคะว่าในแต่ละกลุ่มที่รับผิดชอบการปลูกตรงไหนก็จะดูแลกลุ่มของตัวเองให้ให้ขึ้นนะคะโดยเฉพาะผลผลิตในอนาคตนะคะมาดูคุณยายนี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะแน่ดูนะคะคุณยายทำเลย นะคะคุณยายบีบถุงนิดหน่อยนะคะท่านผู้ชมค่ะซึ่งเป็นเทคนิคอ่าเป็นเทคนิคนะคะแล้วก็ดึงออกนี่ เวลาลงให้อยู่ด้านข้าง
ช่วยกันขุดก่อนช่วยกันขุดก่อน
ให้รู้มันลงต่ำแค่นี้นะ
อ่า
มันลงต่ำ
แล้วก็กลบ
เออเดี๋ยวเอ๊ะกลุ่มนี้นี่มัน
นะอันนี้ก็คือเป็นเทคนิคที่แบบว่าปลูกแบบอินทรีย์แล้วก็ใช้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ คุณยายก็สาธิตเดี๋ยวมาดูกันนะคะบรรยากาศในกลุ่มว่าเป็นอย่างไรบ้าง ไปรับชมได้เลยนะคะ ปุ๋ยเราใส่เยอะมากนะคะเพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการซื้อใหม่นะคะพื้นดินในการซื้อใหม่ดังนั้นการ ปรับดิน การมีปุ๋ยหรือว่า มีจุลินทรีย์ในดินจะยังไม่มากพอดังนั้นปุ๋ยเราจะใส่ประมาณหนึ่งถ้วยนะคะตอนนี้เริ่มลงมือแล้วค่ะ มาดู มาดูที่กลุ่มยายตีดนะคะลงมือแล้วค่ะ <laughs> อ้าวดูนะคะ ดังนั้นวันนี้จะได้เห็นขบวนการเรียนรู้การร่วมมือกันนะคะเริ่มแล้วนะคะ
ขุดนะมือ
อ่ามีมือขุดมือปลูกนะคะ
มือขุด ทีห่างพอเหมาะแล้วมือ
อืม ต้องลองดูนะคะว่าแต่ละกลุ่มก็มีการวางแผนนะคะ อย่างกลุ่มนี้ขุดยาวแล้วก็ย้อนกลับมา อ่า โอเค ลองมาดูฟากยายตีดยายตีดเป็นยังไงคะยายตีด
สี่คนเยี่ยมมากเลยดู
ม่วน
อ่า
ที่ขุดใช้
ม่วนม่วนม่วน
ดูยายตีดนะคะดูยายตีดปลูกนะคะ
กี่โมงอย่างนั้นนะสี่คน โอ้โหไม่
ประมาณว่าก้นไม่ต้องนั่งเลยนะคะ
เออไม่ต้องนั่งเลยก้น
<laughs> อ่าด้านนี้นะคะอ้าวปลูกง่ายไหมคะปลูกง่ายไหม
อ่า
ง่ายค่ะพี่โบ
อ่าคุณยายสอนอะไรบ้างเทคนิคคุณยายสอนอะไรบ้าง
ก็สอนวิธีการเตรียมดินค่ะ เตรียมหลุมค่ะ
ทำยังไงบ้างคะ
ก็ขุดหลุมไว้ค่ะ แล้วก็เอาปุ๋ย
เฉยเนี่ย ส้วมเฉย
มารองก้นค่ะ แล้วก็คลุกดิน
แก่
ก่อนอื่นก็เคลียร์ก็
กระจายกระจาย
ดึงถุงออกแบบนี้ค่ะ
อ่าดึง
เอาผักอ้ายวางลงไปแบบนี้ค่ะ
เอาพางลงไป
แล้วก็กบปากหลุมค่ะ
โอ้ โอเค ง่ายนิดเดียวนะคะ
ค่ะ แล้วก็รอรดน้ำค่ะ
ใครๆก็ปลูกแล้วก็รอรดน้ำนะคะมาด้านนี้บ้างมาด้านนี้บ้างนะคะ เราจะเห็นว่าในแต่ละกลุ่มก็แบ่งกันขุดนะคะ ขุดแล้วก็ใส่ปุ๋ยอ้าวเดี๋ยวมาดูหน้าที่อันนี้หน้าที่อะไร ใส่เท่าไหร่ครับ
ประมาณกำมือหนึ่งครับ
ใส่กำมือหนึ่งไหนดูวิธีการใส่ปุ๋ยสิใส่ยังไงครับอย่างนี้เลยเหรอ
ครับ
ไม่
มาดูนะคะน้องๆบางส่วนก็ช่วยกันใส่ปุ๋ยนะคะ จากที่คุณยายได้สอนว่าหลังจากขุดหลุมก็ใหญ่อยู่นะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยนี่เดี๋ยวไปถามน้องเพชรเพชรใส่ปุ๋ยเท่าไหร่เพชร
ใส่กับประมาณสองถ้วยค่ะ
สองถ้วยนะคะ อ๋อใส่เยอะขนาดนี้เลย
ค่ะ
โอ้จังจะงามใช่ไหม
ช่วยกันช่วยกัน
ใช่ค่ะ
อ่าดูเทคนิคคุณยายสอนอะไรบ้างคุณยายสอนอะไรบ้าง
กระจายอย่าไประจุกถ้ากระจุกแล้วจอบจะฟันหัวกัน
สอนปลูกค่ะ
อ่า
เด้อ
สอนปลูกวิธีปลูกของคุณยายยังไง
อย่าไปอยู่ใกล้จอบเด้อ
ยายจะให้จับขึ้นมาแบบเบามือมาก
จีจ้าขุดลุงพลนี่นะใครอยู่
เบาๆ
เลยค่ะ
ใกล้ๆกันขุดใส่หัว
มือ
ค่ะ
ค่ะ
จีจ้า
โอเค ตอนนี้ใส่ปุ๋ยแล้วก็เตรียมปลูกได้คนละกี่แถวคะ
นักเรียนดูนะทำงานใช้จอบใช้มีดนี่เวลาอยู่ใกล้คนอื่นอย่าไปขุดอย่าไปฟันเด้อ
ได้คนละสามแถวยาวๆลงไปเลยค่ะ
แถวยาวๆอย่างนี้เลยเนาะ
มันจะสับใส่หัวคนอยู่
ใช่ค่ะ
โอเค
ใกล้ๆกัน
ไปใส่ปุ๋ยต่อเลยท่านผู้ชมคะบรรยากาศในช่วงบ่ายๆแบบนี้เป็นการเรียนรู้
ผู้ชาย มาเลยขุดมาเลย
การปลูกกะหล่ำแบบอินทรีย์นะคะเปิดเผยสูตรโดยคุณยายของนะคะเจ้าของนะคะสวนในบวรศีรษะอโศกทั้งปีเราจะได้กินกะหล่ำกินบรอกโคลีแล้วก็กิน
ไม่ต้องไปสู้
ทุกอย่างนะคะซึ่งเป็นผักในช่วงฤดูหนาวนะคะวันนี้
ไล่กัน
คุณยายบอกว่าอายุมากแล้วจะทำอย่างไรจะให้ลูกหลานได้เรียนรู้การปลูกแบบมืออาชีพใครก็ปลูกได้แต่ปลูกให้เป็น ปลูกให้ได้กินปลูกให้ได้ขึ้นวันนี้คุณยายจึงมาแนะนำสูตรเด็ดนะคะให้กับเด็กๆนะคะ อ่ามีหน้าที่อะไรครับลูกพี่
ขุด
มีหน้าที่
ขุดหลุมครับ
ขุดลึกไหมอ่ะขุดหลุมอ่ะ
พอประมาณครับ
พอประมาณนะคะดูการขุดประมาณนี้เนาะ โอเคการขุดหลุมพอประมาณนะคะไม่ได้ตื้นเกินไปนะคะก่อนหน้านี้มีการเตรียมดินไว้แล้วนะคะค่อนข้างจะปลูกได้เร็วมากเลยนะคะสำหรับกลุ่มสีน้ำเงินนะคะกลุ่มสี แดงจะอยู่ร่องกลางแล้วก็สีส้มก็จะอยู่ร่องท้ายสุดนะคะ นะคะก็จะมีแผนกพรวนดินตามนะคะกลุ่มที่ทำได้รายละเอียดก็จะมีการพรวนดิน <laughs> น้องใหม่นะคะเพราะพรวนพรวนได้อย่างรวดเร็วเลยนะคะผลผลิตในครั้งนี้คือการร่วมไม้ร่วมมือกันจริงๆนะคะ อ่าดูค่ะบรรยากาศอืม ตุ๊กตาคุณยายสอนอะไรเทคนิคที่สำคัญในการปลูกกะหล่ำ
ก็ ก็ให้ขุดดินให้มันลึกๆค่ะ เพราะว่าถ้ามันตื้นไปมันจะ มันจะตายค่ะ
อืมเทคนิคแล้วเทคนิคอื่นล่ะคะ
เทคนิคอื่นก็ เพราะว่าหนูก็เคยทำกับยายมาตอนปีที่แล้วอะค่ะ ยายก็ได้สอนทำ มาเยอะค่ะ
ปีที่แล้วขึ้นงามไหม
ก็งามค่ะ
หัวใหญ่ไหมคะ
ใหญ่ค่ะกะหล่ำ
กะหล่ำใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันต่างยังไงเคมีกับแบบไร้สารพิษอะค่ะ
ก็คือถ้าเรากินแบบว่าไร้สารพิษเราก็แบบจะได้สุขภาพที่ดีค่ะ
อืมอร่อยด้วยเนาะ
ค่ะ
โอเค นอกจากเด็กๆเขาจะได้เรียนรู้การปลูกแล้วนะคะการที่ได้นำไปแปรรูปเป็นอาหารก็คือสิ่งที่สำคัญมากดังนั้น อาหารในครั้งนี้ที่มีคอนเซปต์ใหญ่ๆว่าการสร้างอาหารคือสิ่งที่สำคัญแล้วก็ สร้างความฉลาดก็คือสร้างอาหารนะคะดังนั้นวันนี้ถือว่าเป็นการห้องเรียนใหญ่มากๆเลยที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้การสร้างอาหารครั้งนี้ร่วมกับชาวชุมชนแล้วก็วันนี้คุณยายข่องได้ถ่ายมรดกได้ถ่ายทอดมรดกที่ที่ดีงามแล้วก็ที่ล้ำค่านะคะ
คุณยายบอกว่าเวลาเอาให้ลึกให้ลึกๆเนาะอย่างนี้เนาะ
ค่ะ
แล้วก็เอาปุ๋ยลงไปอย่างนี้นะคะเนี่ยอย่างนี้นะคะอย่าให้มันอย่าให้มันสูงนะคะค่ะ
อืม
อย่างนี้ค่ะคุณยาย
การเรียนรู้แบบนี้แอปเปิลมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างคะที่คน
โอ้ดีมากเลยค่ะ
สมัย เอ่อที่มีความชำนาญในวิชาชีพแล้วมาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับเด็กๆนะคะ
โอ้โอ้สุดยอดค่ะเพราะว่าหาคนที่มีอยากจะถ่ายทอดมันไม่มีหรอกค่ะเขามีแต่หวงแต่คุณยายเรานี่ให้เลยนะคะ
อื ม อืม
ค่ะ
ให้แล้วก็เรียนรู้กันจริงๆจังๆเลย
ค่ะเรียนรู้จริงๆจังเลยค่ะ
โอ
ก็เลยอยากจะมาเรียนนะคะวิชาความรู้จริงๆเนี่ยเราก็แบบปลูก ตามใจไงฮะแต่นี่คุณยายบอกว่าต้องอย่างนี้อย่างนี้มันถึงจะหัวโตแล้วคุณยายก็ทำได้ผลจริงๆไง
เป็นเป็นประจักษ์
อย่างดอก ดอกดอกกระหล่ำปีก็ขนาดนี้ใช่ไหมคะ คุณยายมีความรู้จริงๆแล้วเราอยากจะเก็บเอาไว้อะค่ะค่ะ
ค่ะ
บัดเนี้ยมันมันมันขึ้นซ้ำหนึ่งเฮาก็เอาปุ๋ยมาโห้ยอีกก็ได้โห้ยไป
ค่ะ
โห้ยไปบัดนี้เฮาก็เบิ่ง เบิ่งหญ้าเบิ่งหยังมัน
อืม
เฮ็ดไปเรื่อย
มื้อนี้สอนอีหยังลูกหลานแหน่มื้อนี้มาสอนหยังเขาแหน่
เออสอน สอนปลูกผัก <laughs> วิธีแบบนี้ล่ะแบบยายปลูกนี่ล่ะ
อ่าปลูกวิธีแบบใด ค่ะ
เออให้เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เดี๋ยวมาตามทีหลัง
นะคะ ยิ่งการเรียนรู้แบบนี้ การเรียนรู้แบบลงมือปฏิบัตินะคะ จากผู้รู้แล้วก็จากผู้ที่มีประสบการณ์ มาถ่ายทอดทำให้เด็กๆมีความหวังที่สิ่งที่น้องๆปลูกเนี่ยจะเป็นผลผลิตที่สวยงามนะคะ คือทุกคนมาร่วมเรียนรู้ได้อย่างคึกคักเลยนะคะ
คือการเรียนมีสองอย่างเรียนในห้องสี่เหลี่ยมกับเรียนในโลกกว้างใต้ขอบฟ้ากว้างอย่างนี้เรียกว่าเรียนนอกห้องเรียนเป็นการเรียนโดยอาศัยประสบการณ์ ของผู้เฒ่าผู้แก่ในชุมชน อย่างวันนี้ก็เป็นการถ่ายทอดองค์ความรู้ในเรื่องการปลูกผัก จากคุณยายที่มีประสบการณ์มายาวนาน พูดง่ายๆว่าปลูกปลูกเลี้ยงชาวชุมชนแล้วก็แจกจ่ายเจือจานไปชุมชนอื่นอีกมายาวนานแล้วร่วมยี่สิบปีนะ
คุณยายข่องก็เป็นถือว่า เป็นปราชญ์ชาวบ้านคนหนึ่งนะของศีรษะอโศกหรือว่าเป็น ครูภูมิปัญญาพื้นบ้านในการปลูกผักอินทรีย์เนาะ เพราะปลูกมาหลายสิบปีแล้วด้วยการใช้ สูตรง่ายๆนะใช้พริก เป็นตัวไล่หนอนไล่แมลงนะแล้วก็ใช้น้ำหมักใช้ปุ๋ยหมักสิ่งที่ควรใส่ยิ่งกว่าอย่างอื่นคือใส่ใจ ซึ่งเทคนิคของยายข่องไม่มีอะไรซับซ้อนเลยง่ายมาก คือเอาใจใส่มันจริงๆ
ค่ะท่านผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะว่างานนี้เป็นการเรียนรู้ที่ห้องเรียน ใหญ่จริงๆอย่างที่เราได้บอกไว้แล้วก็ชอบแคปชั่นของคุณยาย ปลูกกะหล่ำใครก็ปลูกได้แต่จะทำให้เป็นทำให้ได้กินนี้ไม่ได้ง่ายๆนะคะด้านนี้นะคะต้องถามอาใบเพียรคุณยายสอนเทคนิคอะไรบ้างคะต้องบอกเราต้องถามหน่อยค่ะ
คุณยายสอนเทคนิคว่าอย่าโกยปุ๋ยขึ้นมาข้างบนก็ได้ค่ะ เอาอยู่ด้านข้างๆนะคะ
อย่าโกยเอาลองลองทำให้ดูสักต้นได้ไหมคะ
ค่ะ โกยลงด้านข้างเอาอย่างนี้นะคะ
อ๋อ
เอาข้างๆ
ค่ะ
แล้วก็ให้มันลึกหน่อยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะพูนขึ้นมายายบอกถ้ามันพูนขึ้นมาน่ะ จะทำให้จะทำให้มันตายนะคะเพราะว่าเวลาน้ำชะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ดินมันรากมันไม่ลงข้างล่างนะคะ
ค่ะ
เวลานี้ก็คือพยายามไม่ให้มันหลุดนะคะ
อ๋อ เอาลงลึกๆเลย
ค่ะลงลึกเลยนะคะ
แล้วก็กลบ
ค่ะ
อืมแบบนี้นะคะ
ค่ะ
ถ้าหากท่านผู้ชมได้ติดตามคลิปในการปลูกของแต่ละคนเราเห็นว่าทุกคนน่าจะเข้าใจสิ่งที่คุณยายถ่ายทอดในครั้งนี้ มากเลย บรรยากาศเรียนรู้วันนี้เป็นยังไงบ้างคะคุณอา
สนุกสนานแล้วก็คุณยายก็เต็มใจที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ให้ทุกคนเลยนะคะ แล้วก็มีการชื่นชมเด็กๆด้วยว่าเด็กๆทำได้ดี ผักน่ะจะจะถ้าให้สวยจะให้มันออกดอกสวยเนี่ยต้องใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะคะ
นี่ก็คือห้องเรียนการเรียนรู้ที่เป็นห้องเรียนใหญ่ เรียกได้ว่าทั้งบวรเลยนะคะ บ้านวัดโรงเรียนที่มาร่วมการเรียนรู้ในครั้งนี้นะคะ ทุกคน ต่างทุ่มเทเวลาในช่วงงานเพื่อฟ้าดินในงานวบบก็คือกิจกรรมโฮมแฮงในช่วงบ่ายๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเราหวังว่า สิ่งที่เด็กๆเขาได้ปลูกวันนี้เขาก็จะได้เห็นผลงานของเขาว่าปลูกกะหล่ำให้งามจากฝีมือน้องๆนี้ก็สามารถทำได้นี่คือ ทรัพย์ที่ยั่งยืนทรัพย์สามารถติดตัวเด็กๆไป องค์ความรู้ที่เป็นวิชาชีพที่นำกลับไปใช้อย่าลืมแคปชั่นของคุณยายวันนี้ต้องขอย้ำอีกนะคะว่า ทำได้ใครก็ปลูกได้แต่ทำเป็นทำให้ได้กินนี้มีไม่มากวันนี้คุณยายจึงทุ่มเท ให้กับพวกเราทั้งโรงเรียนสัมมาสิกขาทั้งชาวชุมชนมาเรียนรู้ในครั้งนี้วันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะกับภาพบรรยากาศการเรียนรู้ห้องเรียนใหญ่ที่บวรศีรษะอโศกครั้งนี้ลาไปก่อนค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ